เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย นิ้วชี้ ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาไปสบายสบาย และก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของของเรานะให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง แล้วก็รวมใจ ไปหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิด ที่ดับ ที่หลับ แล้วก็ที่ตื่น ของตัวเรา อีกทั้งเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกๆพระองค์ ถ้าเริ่มหยุดใจ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เมื่อท่าน ปล่อยวาง คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง โดยพิจารณา สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ไปตามความเป็นจริงว่า เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องเสื่อมสลาย เป็นอย่างนี้ทั้งสิ้น ไม่มียกเว้นเลย ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารของชีวิต ไปยึดมั่นถือมั่นก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด แถมเกิดโทษเสียอีก ท่านก็เกิด เบื่อหน่ายคลายความผูกพัน เมื่อใจปล่อยวางจากทุกสิ่งแล้ว ก็จะกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้ แล้วท่านก็ทำใจหยุดนิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งเฉย ปล่อยวางทุกสิ่งแม้กระทั่งชีวิต ใจไม่ติดอะไรเลย พอถูกส่วนก็ ตกศูนย์ลงไป เหมือนกับสู่สูญญากาศอย่างนั้นแหละมันวุบลงไป แล้วก็มีดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรือใส เหมือนกระจก คันช่องที่เราส่องเอาหน้า หรืออย่างน้อยก็ใส เหมือนกับน้ำใสๆลอยขึ้นมา อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น ตามกำลังบารมีของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ จะใส บริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นี่คือต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่ท่านได้เห็น เรียกว่าปฐมมรรค คือหนทางเบื้องต้น เพื่อการบรรลุ มรรคผลนิพพาน หรือ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นความบริสุทธิ์ เบื้องต้น ที่มันเกิดขึ้นที่ตรงนี้ มาพร้อมความสุข ความบริสุทธิ์ ความ แจ่มแจ้ง เพิ่มขึ้น จากเดิม ใจท่านก็นิ่ง อยู่ที่กลางดวงธรรมนั้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนะนิพพาน ไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน ท่านก็นิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ นิ่ง ในนิ่ง นิ่ง ในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นิ่งเข้าไปเรื่อยๆในที่สุดก็ เห็นกายในกาย เห็นดวงธรรมในดวงธรรมซ้อนๆกันอยู่ ไปตามลำดับเลย เช่นกายมนุษย์ละเอียด ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายพรหมซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์ กายอรูปพรหม ซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม โตใหญ่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งเข้าถึงกายธรรมโคตภู ที่ซ้อนอยู่ในกลางกายอรูปพรหม หน้าตักย่อนก็ห้าวานิดหน่อยเกศดอกบัวตูม สวยงามมาก เพราะว่าประกอบด้วยลักษณะ มหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ และในกลางกายธรรมโคตภูก็จะมีกายธรรมพระโสดาบัน ซ้อนอยู่ หน้าตักห้าวา สูงห้าวา ในกลางกายธรรมโสดาบันก็มีกายธรรมพระสกิทาคามี ซ้อนอยู่หน้าตักสิบวาสูงสิบวา ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีก็มีกายธรรมพระอนาคามี หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็มีกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาซ้อนอยู่ ทุกกายมีหยาบมีละเอียด มีกายหยาบมีกายละเอียดของกายนั้น ซ้อนอยู่ เป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้ กายเป้าหมายคือกายธรรมอรหัตผล ซึ่ง กายนี้จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่เขาบังคับบัญชาให้ติดจนได้ภพทั้งสาม ด้วยความไม่รู้แล้วก็เวียนว่ายตายเกิด ด้วยความไม่รู้นั้นน่ะ ตลอดระยะเวลายาวนานทีเดียว เพราะนั้นหยุดนี้จึงเป็นตัวสำเร็จ โดยหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ดังนั้น เราก็จะต้องเอาใจเนี่ยมาหยุด นิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ซึ่งเราจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณแถวกลางท้องของเรานะจ๊ะ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส คือกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมา สร้างภาพขึ้นมาทางใจ เพื่อเอาไว้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา หรือเป็นที่เชื่อมใจเรามาติดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เพราะว่าใจเราเนี่ย มักจะส่งออกไปภายนอก ถูกแรงภายนอกดึงดูด ไปที่ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ คือสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ดมได้ ได้ดื่มลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดอะไรต่างๆเหล่านั้นตามอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละ ไปจนคุ้นเคยแล้วก็ชิน จึง ไม่เคยพบความสุขที่แท้จริง และชีวิตก็ มีแต่ความทุกข์ทรมาน ดิ้นรนแสวงหา ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระการสร้างชีวิต ตลอดระยะเวลายาวนานในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดึงใจกลับมาหยุดนิ่ง โดยบริกรรมนิมิตดังกล่าว โดยเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ ที่ท่านประสบความสำเร็จในชีวิต สำเร็จกิจ สิบหก เสร็จกิจสิบหก คือหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะดังกล่าวนั่นแหละ แล้วก็ต้องเดินตามรอยท่าน กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมา เป็นดวงใสๆขนาดไหนก็ได้ที่เราคุ้นเคย แต่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านให้กำหนดโตตะแก้วตาของเรา อยู่ในกลางกาย กลมรอบตัว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือนึกถึงเพชรสักเม็ดที่กลมเหมือนดวงแก้วอย่างนี้แหละ ใสๆ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆไม่เค้นภาพ ไม่เน้น แต่นิ่งอย่างเดียว และก็นึกเบาๆสบายคล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ตรึกนึกถึงดวงใส คำว่าตรึกไม่ใช่แปลว่ากดลงไว้ ก็คือการนึกอย่างเบาๆนั่นเอง สบายๆ ปลือๆตา หลับตาพริมๆนั่งหน้ายิ้มยิ้ม ผ่อนคลาย อย่างนี้นะจ๊ะ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆภาวนาว่า สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง กี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ สัมมา ก็มาจากมรรคมีองค์แปด ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปอะไรต่างๆเหล่านั้น คือ มีความเห็นถูก ชอบถูกต้อง คิดถูกพูดถูกทำถูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ เรียกว่าสัมมา คือย่อมาจาก อริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ อรหังก็แปลว่าห่างไกล จากกิเลส หมายถึงว่า จะทำให้ใจเราเนี่ยบริสุทธิ์ เราทำตามมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า หรือเส้นทาง ไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ซึ่งก็จะมีข้อวัดปฏิบัติเรียงไปตามลำดับ ถึงแปดข้อ ล้วนเกี่ยวกับตัวเราทั้งสิ้น ตั้งแต่เห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูก ประกอบสัมมาอาชีวะถูก ทำความเพียรถูก ตั้งสติเอาใจเชื่อมโยงกับกระแสความบริสุทธิ์ภายใน ถูก กระทั่งเกิดสัมมาสมาธิ สัมมานี่นะจ๊ะคือ คิดพูดทำทุกสิ่งให้มันถูกต้อง แล้วเราจะห่างไกล จากความทุกข์ทรมานของชีวิต จากความไม่บริสุทธิ์ ไปสู่ความบริสุทธิ์ หลุดพ้น คือหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เหมือนปลาหลุดจากข้องที่ขังนั่นแหละ หลุดเอาไปแล้วก็ โดยชื่อว่าพ้นไม่ต้องกลับมาสู่ข้องนั้นอีก หรือลูกไก่ หลุดพ้นจากกระเปาะไข่ ออกมาเป็นตัวของตัวเอง อย่างสมบูรณ์ เราก็จะหลุดพ้น จากภพสามนี้ หลุดพ้นไปเลย ไปสู่ความอิสระ เป็นตัวของตัวเอง เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพิงพึ่งพาสิ่งใดเลย เป็นตัวของตัวเองเลยบริบูรณ์ มีสุข ตลอดเวลาด้วยตัวของตัวเอง และก็เป็นบรมสุขสุขอย่างยิ่ง เหมือนดวงอาทิตย์สว่างในตัวของตัวเอง มีพลังอยู่ในตัวเป็นต้น ผู้ที่หลุดพ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวของตัวเอง มีความสุขด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพิงพึ่งพา คนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้น ไม่พึ่งพาลาภยศสรรเสริญอะไร อำนาจวาสนา แต่เป็นอยู่ในตัวเองแม้ตามลำพัง แม้ตามลำพัง ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม หลุดพ้นแล้ว เป็นอิสระแล้ว โดยตัวตัวเอง จาก ภพสามกรอบวิชาที่เขาบังคับเอาไว้ โดยอาสวะ ความโลภความโกรธความหลง ใจถูกแช่อิ่มหมักดองเนี่ยเหมือนผัก ที่ดองด้วยรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มอย่างนั้นเป็นต้น มายาวนานนับภพนับชาติไม่ถ้วน จน ความโลภโกรธหลงคุ้นเคย เป็นเนื้อเดียวกันเลยคลุกเคล้า ปนเป็นกันไปอย่างนั้น เมื่อ เป็นอย่างนั้นก็ต้องอยู่ในกรอบของภพสาม เวียนว่ายแต่เกิดด้วยความไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายชีวิตจะไปสู่เป้าหมายชีวิต ได้อย่างไรเป็นต้น ก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละ เวียนเกิดเวียนตาย แล้วก็มีภพภูมิรองรับ ตกอยู่ ภายใต้กฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็มีวิบากกรรม รองรับมีภพภูมิรองรับ ไปตามการกระทำของตัว ที่ ขาดสติปัญญาความไม่เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิต และชีวิตก็จะตกอยู่ภายใต้ สามัญลักษณะ ก็ถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกข์ทรมานตลอด ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ตลอดเวลาเลย แล้วก็ยังตกอยู่ใต้กฎอื่นๆอีกมากมายก่ายกอง ซึ่ง เราจำยอมจะต้องตกอยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์เหล่านั้น โดยไม่รู้ สาเหตุและต้นเหตุเราเป็นเพราะอะไร ทำไมเราจึงต้อง อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เช่นนี้ ความไม่รู้นี่แหละจึงทำให้เกิดการแสวงหา กระทั่งมีผู้รู้บังเกิดขึ้น และอานุภาพเป็นการสั่งสมความบริสุทธิ์ความดีงามที่เรียกว่าบารมี สิบทัศ สามสิบทัศเป็นต้น จนกระทั่งในระดับที่ ผู้ที่เขาทำให้เรา ตกอยู่ในกรอบวิชานี้เนี่ย กันไม่อยู่ เมื่อกันไม่อยู่เขาก็หลุดพ้นได้ จากความทุกข์ทรมาน เพราะนั้นสัมมาอรหังนี้ เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งนัก ดังนั้นเมื่อเรากำหนดบริกรรมนิมิต ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส ก็ต้องประคองใจได้บริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง อยากอยู่นิ่งเฉยๆไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แล้วก็ ให้รักษาใจที่หยุดนิ่งอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจึงย้อน กลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมสำหรับลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้ถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ให้ตั้งใจประคับประคองกันให้ดี ฝึกหยุดฝึกนิ่งกันให้ดีให้ถูกต้องตามหลักวิชาอย่างสบายๆ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ